Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยฮานอยทุกท่านนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับสองวันสามวันมาแล้วนะครับ จะมีคลิปบางคลิปที่ไม่มีเสียงนะครับเพิ่งไปเที่ยวทะเลมานะครับผม ไม่มีเวลาพูด ไม่มีเวลาที่จะเกือบไม่มีเวลาทำนะครับเลยได้แต่ขายแบบไม่มีเสียงให้นะครับ เพื่อไม่ให้สมาชิกทุกท่านเสีย แนวทางในแต่ละวันนะครับก็จะพยายามทำให้ทุกวันนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งเดินทางมาถึงบ้านนะครับก็เลยนั่งทำหวยต่อเลยนะครับผมค่อยอาบน้ำ อ่ะเรามาทำวันที่งวดประจำวันที่หนึ่งเลยนะครับผม หนึ่งพย หกสี่นะครับพรุ่งนี้หวยลาว หวยรัฐบาลไทยก็ออกนะครับไปติดตามได้ที่ช่อง วาย โอ สามสิบ นะครับช่องหลักผมนะครับ จะมีหวยลาวกับหวยรัฐบาลไทยนะครับ ช่วงนี้หวยฮานอยเข้าทุกวันเลยนะครับ เข้าทุกวันนะครับวันนี้วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับเข้าเก้าสี่เต็มๆนะครับ ของปกตินะครับ เมื่อวานก็เข้าวันที่ วันก่อนก็เข้า วันที่สามสิบเอ็ด สามสิบก็เข้า ยี่สิบเก้าเข้าสี่นอย เข้าสี่ตัวนะครับทั้งสามนอย สามสิบก็เข้า สามสิบเอ็ดก็เข้า มา ดูวันที่หนึ่งเลยนะครับผมนั่งคำนวณแล้วนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับ เป็นสูตรสองตัวตรงนะครับ โอ้ยุงเยอะมาก ไปกับ บนล่าง ดูที่นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษ จะมี หนึ่งสาม สามหนึ่ง เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งพิเศษนะครับเด่นเจ็ด วิ่งสาม นอยปกติ จะมีหนึ่งหก หกหนึ่ง แปดสี่ สี่แปด เลขเด่นเลขวิ่งเด่นหกวิ่งหนึ่ง นอยสุดท้ายนะครับนอย วี ไอ พี ห้าสอง สองห้า สองสี่ สี่สอง เด่นสี่วิ่งสอง ประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับ ให้รวมทุกนอยนะครับไปเล่นแต่ละตัวนะครับ รวมตัวเลขไปเล่นแต่ละนอยไปเล่นแต่ละนอยนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ แต่เมื่อวานออกตรงๆนะครับของปกติเก้าสี่นะครับล่าง เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม อย่าลืมนะครับ วันที่หนึ่งนะครับพรุ่งนี้มีสามอย่างเลยนะครับทั้งหวยฮานอยหวยลาวหวยรัฐบาลไทยนะครับส่วน หวยลาวกับหวยไทยผมลงไว้แล้วนะครับที่ช่อง วาย โอ สามสิบ นะครับเข้าไปดูได้นะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ